ขั้นตอนในการทำลูก เราเปิดไฟนะคะวันนี้คุณครูใช้ กระทะเทฟลอนนะคะกับ เตาไฟฟ้านะคะใส่น้ำมันนิดหน่อยลูกน้ำมันพืชนะคะ ขั้นตอนต่อไป ใส่น้ำมันแล้วน้ำมันร้อนแล้วใส่อะไรคะโกมล กระเทียมอ่ะโกมลจัดการเลยลูก นักเรียนคะการทำอาหารนะคะทุกมื้อเราต้องมีการวางแผนนะคะเตรียมพร้อมเด็กๆก็เช่นเดียวกันลูกหนูต้องเตรียมพร้อม นะคะถ้ามาเตรียมในห้องออกอากาศทันไหมคะ ไม่ทันนะคะเอาใส่กระเทียมอีกลูก อ่า ใส่กระเทียมรอจนกระเทียมนั้นทำไมคะ เหลืองหอมนะคะ ถ้ากลิ่นตกค้างในห้องออกอากาศครูก็ขออภัยด้วยนะคะ ผักเราล้างหั่นเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนที่จะใส่ผักหนูต้องใส่อะไรก่อน หืมกระเทียมกำลังเจียวอยู่ลูกใส่อะไรคะ ใส่อะไรคะ ใส่กุ้งอ้าวกุ้งมาเลยลูก โกมลยกถ้วยมาก็ได้นะคะ อ่า อ่าใส่เลยลูก ถ้าทางกระฉับกระเฉงแล้วช่วยคุณแม่บ่อยใส่หมดเลยค่ะลูกใส่หมดเลย วันนี้เรา ยกทะเลมาจากหัวหินใช่ไหมคะ อ่า ใส่เททั้งถ้วยเลยก็ได้ลูกน้ำกุ้งนั้นจะหวานนะคะ ใส่เลยค่ะ กลิ่นหอมยังคะ ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรเอ่ย เอ๊ะใส่อะไรเอ่ย คะ อ่าเกลือป่นนิดหน่อยลูกเกลือป่นไปปลายช้อนนิดหน่อยเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เราใช้เกลือเพราะเกลือนั้น นะคะ อ่ามีธาตุไอโอดีนนะคะ ป้องกันโรค อะไรคะ จากการขาดสารอาหารทะเลนะคะทำให้ไม่เป็นโรคเอ๋อ ทำให้เด็กๆฉลาด นะคะ อ่าตามด้วย อะไรเอ่ย อ่าน้ำเปล่า เราเลือกน้ำสะอาดนะคะลินลินนิดนึงก่อนลูก ค่ะ ช่วงจะใส่ผักก็ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ อ่ากุ้งใกล้สุกแล้วลูกใส่ผักได้เลยค่ะหยิบผักไปเลยค่ะ ใช้อะไรลูก มาใกล้ๆเลยนะคะ อ่า ไม่ทันกินแล้วลูกเยอะๆเลยค่ะอ้าวได้เลยมาใกล้ๆเลยลูก กลุ่มไหนเสียงดังจะให้ทำทีหลังนะคะ คุณครูช่วยไหมลูกคุณครูช่วยหนูผัดหนูผัดลูกคุณครูช่วยนะคะ มือหนึ่งจับกระทะไว้ด้วยลูกเพราะว่ามันลื่น เนื่องจากกระทะเป็นไงคะ เล็กนะคะลูก เติมน้ำอีกนิดนึงลูกน้ำน้อยไปหน่อยนะคะ อ่า ผัด ตามด้วยอะไรเอ่ย น้ำมันหอย อีกค่ะลูกอีก อีกนะคะอีก เพราะของที่หนูเตรียมมานั้นมันมากกว่าที่คุณครูสั่งลูก เพราะฉะนั้นปริมาณ ส่วนผสมก็ต้องเพิ่มไปตามสัดส่วนนะคะ ถ้ากุ้งตัวโตนะคะเราอาจจะผ่าซีกหรือตัดเป็นท่อนๆได้นะคะถ้ากุ้งตัวใหญ่กว่านี้นะคะ เวลาผัดผักนักเรียนอย่าให้ผักสุกมากเกินไปลูก เละแล้วก็สูญเสียวิตามินด้วยนะคะแต่ถ้าไม่สุกผักดิบเกินก็ไม่อร่อยใช่ไหมคะ ทานแล้วอาจจะท้องเสียได้ แล้วก็จะเหม็นเขียวด้วย อ่ะคุณครูลืมพริกไทยลูกให้หนูเหยาะพริกไทยนิดหน่อยถ้ามีนะคะ อ่าโกมลลองชิมรสชาติสิลูก อ่า ชิมรสชาติ ว่าเป็นอย่างไร เป่าก่อนนะคะเดี๋ยวลวกปาก อร่อยแล้วอ่า เวลาชิมนะคะช้อนที่เราชิมนั้นอย่ามาตักอาหารต่อนะคะเดี๋ยวเชื้อโรคจากปากลงอาหารอ่าปิดไฟใช้ได้เลยลูก เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งกลุ่มนะคะเวลาตักเสิร์ฟนะคะ เวลาเสิร์ฟในจานหนูสังเกตดูลูกเวลาเราไปทานอาหารตามร้านเขาจะโชว์ด้วยอะไรคะโกมล เอากุ้งโชว์ไว้ข้างบนใช่ไหมคะ ให้มีสีเหลืองของข้าวโพดสีขาวของเห็ดนะคะสีเขียวของบวบนะคะแล้วก็ไม่ต้องมากลูก ส่งคุณครูนิดหน่อยพอนะคะแค่ชิมรสชาตินะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะผัดผักอนามัยค่ะ เดี๋ยวกลุ่มต่อไปเตรียมพร้อมนะคะ กลุ่มนี้มีจานไหมลูกจานสำหรับใส่ อ่ะคุณครูขอกะละมังใบนั้นลูกหนู หนูถ่ายเทของใส่กะละมังแล้วเอาจานให้คุณครูนะคะ อ่าต่อไปกลุ่มที่สองนะคะเตรียมของวางไว้เลยลูก กลุ่มที่สอง